นี่ครับ อีสานบ้านจานซิตี้มื้อนี้มาตกปลากดครับ ได้หลายพอสมควรครับ ปลากินเรื่อยๆ สัก 5-6 โลพุ้นละครับมื้อนี้ครับ นะ กินเรื่อยๆเลยครับ โตก็บ่ใหญ่ดอก ได้ส่ำนี้นะครับ หมายมหาชนครับ หมายบ้านเบ็ญครับ บอกหมายเลย หมายกินดีครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อีสานบ้านจานซิตี้นะครับผม โอ้ ปลากดครับ มื้อนี้หนักเลยมื้อนี้ บ่ธรรมดาครับ คุณครับ ตัวปลาครับ ตัวปลา ปลากดล้วนๆครับ เห็นไหมครับ โอ้ กระดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ คาอยู่หมายแล้วครับนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับผม